มาเลยครับพี่น้อง สามเขา สามเขาซอยนะครับผม เขาหน้างามครับเขาหน้าปังครับเขาหน้าคุณยายพิมพ์ มื้อนี้มาสามเขาครับ
ได้อยู่บ่
ได้ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขูสุขคน มาครับมื้อนี้ กิมกอยPlazaพาเลาะ พามาเฮ็ดเวียกครับ สามเขาหน้า คุณยายพิมพ์ครับมื้อนี้ อะไร ใช่แล้วเนาะ บอกมันดังๆแล้วเนาะ เขางามครับ เขาอยากห่างไงจักน้อยก็เลยพากันมาสามครับ นี่แม่คิมแม่น้องกิมกอยแล้วก็ลุงคิมครับเป็นผู้ลกให้ เขามันอยากวางหลายครับผม มันหยุดบ่อยู่ได้เศร้าครับคนมักเฮ็ดก็แนวนี้แหละพี่น้อง หญ้าก็มี แต่เขาหลายกว่าหญ้าครับ ก็หญ้าก็ลกหญ้าออกครับพี่น้อง หญ้าเป็นหญ้าหัวแปรครับ เฮ็ดใบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย นะครับ เขาหน้าปีบ่ได้หลาย บ่ได้กินครับ หล่มมันหล่มนี่ก็ไปเหยียบอย่าไปเนียงมันดิล่ะ
พอเอาปลั๊กมันอยู่นี่บ่
เนี่ยนี่
พอปลั๊กอยู่
ได้ครับกะ นะครับลูกอีสานชาวนาครับ ว่างเว้นจากงานประจำเขาหัวเขาสวน รอบนี้ พาท่านผู้ชมมาสามเขาครับ นี่อย่างนี้ เขา กับหญ้ากลายครับผม หน้าสามไรนี่ครับได้สามสิบสอบ น้ำตาลครับ ทำลายบัวลายอยู่ด้วยครับ หัวอาหารสามสิบสอบหัวอาหารสิ ก็ถือว่าลายอยู่แต่ว่าถอดน้ำตาลสอบไง น้ำบ่อึดครับ น้ำเบิดกระสูบมาตะโขง นี่ครับสอบ สอบน้ำตาลทรายขนาดห้าสิบกิโลครับ นี่ละสามสิบสอบนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวลูกขี้โมเขาเอากาขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวไปแบ่งเอากามาสาม นี่ครับกา ไปพี่น้อง เข้าขึ้นมา ครับก็เฮ็ด ปักดำลงที่หน้าปังนี่แหละครับโค่นหน้าปีนี่แหละ อันนั้นวางกับปักไว้ครับ เหยียบมันลงเลยเหยียบถมมันล่ะ เบิ่งครับว่ามันสิเลี้ยวบ่ อากาศหนาวครับลมวีวีมันคือจังฝนสิตกนี่บ่แม่นครับ มันเป็นลมหนาวพี่น้อง หนาวก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ เหลืออยู่ใกล้ก็มาซอยเด้อครับเดี๋ยวสิต้มปลาสู่กิน
บ่ไปไสมาไสอยู่
เอาหอยกัดกันเลย
ครับเอานิ้วโป้ดันลงนิ้วโป้ใส่หากหดแล้วก็พอ ยังกะยามันจังได๋ว่าตรงขึ้นพ่อนั่นแหละ บ่ต้องเอาทีปานใดก็ได้เอาห่างๆก็ได้ยี่สิบเซน ห้าเซนยี่สิบเซน หลายโพดแล้วต้นเดียวก็พอ อะหดพอ ขอที
เนี่ย ปักลงเลยครับผม <coughs> อู้ลมก็ลมครับพี่น้อง ปักลงเลยครับบ่ต้องห่วงครับผม ว่ามันสิบ่ติด ติดแท้แน่นอน นี่ครับ ไปต่อครับไปต่อ ต้นละสามขีดครับ มันแตกกอออกมาเลยครับ ใครเนี่ยตะกิมกอยPlaza เฮ็ดเป็นครับ รอชม ตอนเก็บเกี่ยวนำ เฮ็ดอยู่เบิดปีก็ได้ครับพี่น้องแบบนี้ เฮ็ดหลายก็ได้หลายเพิ่นว่า นี่ เดี๋ยวสามแล้วลุงคิมเพิ่นก็สิเอาปุ๋ยลงหว่านใส่อีกครับ แล้วก็สิพามาเบิ่งตอน เกี่ยวนำครับว่ามันได้แบบได้หลายบ่สิครับผม อาจจะได้หลายกว่าสามสิบสอบก็ได้ครับ สามสิบสอบนี่มีอยู่แล้วครับผม ปักไปเลย ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ดำทีเอาฟางดำหางเอาล่วงว่าซั่นครับ เอาละทำนั่นแหละ เลย ปักลงกันละต้นทุกต้นโลดท่านทำทีนะ วัยรุ่นทำเป็นครับพี่น้อง โอ้ย ถอย ลุก พออยากโลกน้ำเด้อ เหยียบมันลงดินหัวยา น้ำก็พอดีพอดีครับพี่น้องน้ำแบบอุจุ ปักทีๆไปเลยครับปัก ละกีบละกีบไปเลยครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งก็มาเบิ่งผลงานว่ามันขึ้นบ่ ขึ้นอีกแล้วครับผม ลูกมะขอยครับผม ถ่ายกล้องมาเลย หมุนกล้องนะไหมเคลื่อนไหวนะไหม เหยียบต้นเขาพี่น้อง ปักลงไหม โอ้ย หืม หยุดซะก่อน